วิดีโอเนี่ยมาดูว่าของใกล้ตัวในบ้านเรานะทุกคนมันสามารถที่จะทำค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเอามาทำเป็นวิดีโอใน Shopee เอาค่าคอมจาก Shopee ได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูเลยเดี๋ยวสอนให้ดูนะทุกคนดูให้จบนะครับเพราะว่าถ้าดูไม่จบก็คือจะทำไม่เป็นนะครับ เราเนี่ยเข้ามาหน้า Shopee นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ตรงนี้นะเห็นไหมรูปกล้องตรงนี้นะ โอเคไหมเปิดกล้องตรงนี้ขึ้นมาครับจากนั้นเนี่ยมาดูว่าในบ้านของเราเนี่ยมีอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าของที่เราเคยสั่งจาก Shopee ชิ้นไหนบ้างเช่นโอเคหม้อหุงข้าวตัวนี้เดี๋ยวจะดูว่ามันมีอยู่ใน Shopee ไหมนะครับอันนี้ผมมาเวิร์กช็อปให้กับพี่ผมนะครับให้กับลูกค้าผมที่กระบี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นครัวของเขาผมได้จับมือทำเขาเรียบร้อยแล้วเขาได้คลิปไปแล้วแล้วก็มียอดแล้วด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยจะมาทำให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะมียอดได้เช่นเดียวกันนะครับโดยการที่ให้คุณเนี่ยดูว่าสินค้าตัวไหนในบ้านที่มีโอกาสเอามาทำแล้วก็มารับค่าคอมได้บ้างนะครับทั้งหมดในบ้านในครัวนี้เลยนะครับชิ้นแรกนะทุกคนเราเปิดกล้อง Shopee ใช่ไหมแล้วเราก็กดถ่ายไปแบบนี้ให้เห็นนะครับให้เห็นเป็นแบบนี้เลยแล้วก็กดถ่ายนะครับ นี่แล้วก็ตัว Shopee เนี่ยมันก็จะทำการ search นะครับเป็นผลการค้นหาว่าหม้อหุงข้าวตัวไหนนะครับทีนี้เราเราก็ต้องมาดูครับว่าตัวไหนที่มันตรงมากที่สุดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองกดไปดูตัวนี้นะว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ อ่าโอเคทีนี้เราก็แค่เข้าไปดูว่าเอ้ยมันใช่หรือเปล่านะ สินค้าเดียวกันหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่ใช่สินค้าเดียวกันนะครับเราก็แค่เลื่อนไปดูเรื่อยๆนะครับนี่ผมเจอแล้วเห็นไหม เวลาเราเจอนะทุกคนนี่คือทริคสำคัญนะ ผมบอกให้คุณแต่คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ ผมแนะนำว่าคุณจะต้องเลือกสินค้าที่มียอดขายสูงๆไว้ก่อนสังเกตนะว่าสินค้าหม้อหุงข้าวตัวนี้ ซึ่งไม่ใช่ของบ้านผมนะเป็นของบ้านลูกค้าผมแต่พอผมเสิร์ชปุ๊บเนี่ยนะครับเห็นไหมมันมียอดขาย หกพัน ชิ้นกับยอดขาย เก้าสิบสี่ ชิ้นคำถามคือ สินค้าตัวไหนที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่ากัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก แน่นอนครับก็ต้องเป็นสินค้าที่เป็น หกพัน ชิ้นแน่นอนให้เรากดเข้าไปดูว่าสินค้าตัวนี้นะเหมือนกับ ตัวที่อยู่ในบ้านเราเป๊ะๆหรือเปล่า ถ้าเหมือนเป๊ะยี่ห้อเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างสเปคเหมือนกันหมดปุ๊บ จากนั้น มั่นใจได้เลยว่าคุณสามารถเอาตะกร้านี้ไปปักใน Shopee วิดีโอของคุณได้วิธีการก็คือเช็คยังไงว่าสินค้าตัวนี้มีค่าคอมให้กดไปที่ตัวแชร์ตรงนี้ตรงนี้นะทุกคนกดตามนะ กดเข้าไปครับ มันจะขึ้นเลยถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่มีโอกาสรับค่าคอมเนี่ยมันจะขึ้นเป็นอัตราค่าคอม สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราจะสามารถรู้ได้ทันทีว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ นะครับอันนี้คือขั้นต่ำก็คือห้าบาทแต่จริงๆแล้วคือห้าบาทเนี่ยมันคือค่าตะหลิวสังเกตให้ดีนะมันคือค่าจวักตัวนี้เองแต่ตัว หม้อข้าวตัวนี้นะครับ ค่าคอมมิชชั่นของมันก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณเกือบ สามสิบ บาทนะครับ เฉพาะหม้อข้าวตัวนี้นะอ่ะเปิดให้ดู นี่หม้อข้าวใช้งานจริงในบ้าน ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีโอกาสเอามาทำคลิปล่าค่าคอมได้นะครับ ไม่คิดไม่ฝันเลยแต่วันนี้ นี่ครับเรียบร้อยทำได้แล้วนะครับ ถามว่าทำคลิปยังไงให้ขายได้ ผมบอกในคลิปนี้ทั้งหมดไม่ได้ เพราะว่า Facebook ในวิดีโอนี้มันจะไม่ให้เราเนี่ยลงคลิปยาวขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาดูนะครับคลิปที่สองนะ ผมจะให้ดูเลยตัวไหนดีชิ้นไหนดี จริงๆมันได้ทั้งหมดนะจะไม่ว่าจะเป็นซอสทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัวของเรานะ ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ มีโอกาสที่จะทำล่าค่าคอมได้หมดเลย มาหาค่าคอมกันได้หมดเลย อ่ะเอาง่ายๆนะ ผมแค่เปิดกล้องนะ แล้วผมจะขาย oyster sauce ตัวนี้นะ ทุกคนลองดูนะ กดถ่ายครับ แค่นี้เอง แล้วเราก็เจอแล้ว เห็นไหม เห็นไหมครับ ซอสตาเด็กสมบูรณ์กดเข้าไปดูครับว่ามีค่าคอมเท่าไหร่ อันนี้ถ้ากดดูแล้วกดแชร์ปุ๊บนะ กดแชร์ปุ๊บนะ แล้วไม่ขึ้นค่าคอม คุณไม่ต้องเอาไปปักตะกร้านะ คุณจะต้องหาตะกร้าที่ได้ค่าคอมนะครับ โอเคไหม มันไม่ใช่มีแค่ตะกร้านี้ตะกร้าเดียว เราลองเลื่อนไปดูว่า อันไหนที่มันเป็นตะกร้าเดียวกันนะครับ สินค้าเดียวกัน เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เหมือนกันเลยนะ ลองดูว่าได้ค่าคอมไหม ถ้าไม่ได้ค่าคอมอีก แสดงว่าร้านค้าเหล่านี้เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือสูงมาก เขาจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดค่าคอม ผมจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ผมจะสอนให้คุณในคอร์สที่ผมจะสอนนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันก่อนว่าชิ้นต่อไปที่จะมีโอกาสสร้างค่าคอมนั้นได้อะไรอีก อ่ะ เข้ามาใกล้ๆตรงนี้แล้วกัน เอาเป็นชิ้นนี้นะ เอาเป็นชิ้นนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองถ่ายรูปชิ้นนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค กดถ่ายรูปนะ นี่นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เทคนิคเดิมเลยถ่ายรูปเข้าไป พยายามถ่ายรูปให้เห็นโลโก้นะครับ ของสินค้านั้นๆ อ่ะ มาแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาล่ากันดูว่าอันไหนล่ะ ที่มันเป็นสินค้าเดียวกันและได้ค่าคอมนะครับ และเป็นสินค้าที่มียอดขายแล้วระดับหนึ่งอ่ะ อันไหนล่ะนะครับ อ่ะ สมมติว่าผมต้องการดูดูตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้นะ เห็นไหมโลโก้เดียวกัน กดแชร์ดูซิ ยังไม่ได้ค่าคอม สังเกตนะทุกคน พอยังไม่ได้ค่าคอมเราก็หาต่อเลย เพราะมันมีหลายตะกร้านะครับ เอาไปดูตะกร้าแรกกันนะครับ โอเคนะ อันเดียวกันเลยนะครับผม ต้องดูด้วยนะครับว่าอันเดียวกันหรือเปล่านะ โอเค อันเดียวกัน เอส เค พารา เอส เค Rap นะครับ กดแชร์ครับผม ยังไม่ได้ค่าคอมเหมือนกันทุกคน นี่คือจุดสำคัญนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นนายหน้า Shopee เราต้องมาล่านะครับ และถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งก็ตามที่คุณต้องการซื้อของมาใช้ในครัวนะ พยายามซื้อของที่มันกดแชร์แล้วได้ค่าคอมนะครับ โอเค มา เดี๋ยวมาล่าตัวนี้กันต่อ ว่าตัวนี้จะได้ค่าคอมไหมนะครับ อันนี้ตะกร้าที่สามแล้ว ยังไม่ได้ค่าคอมอีก ไปครับ ไม่เป็นไรครับ เรายังสู้อยู่ครับผม ตะกร้าถัดไปครับ ได้ค่าคอมไหม นี่ครับ ได้แล้ว เห็นไหม ค่าคอม สามสิบ บาท มันแปลว่าถ้าเราถ้าเราขายตัวนี้ติดตะกร้าตัวนี้เสร็จปุ๊บนะ และมีคนกดซื้อนะ สามสิบ บาทได้ไปเลยเข้ากระเป๋าคุณนะครับ ประเด็นก็คือว่าเวลาเราทำ Shopee วิดีโอเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนซื้อไปคลิป คนซื้อไปซื้อของเราเนี่ยคนเดียวแล้วตะกร้านั้นหายวิดีโอนั้นหายทำเงินไม่ได้อีกเลยไม่ใช่นะครับ คุณสามารถทำเงินได้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจากคลิปคลิปเดียวได้ซ้ำนะครับ นี่คือพลังของนายหน้า Shopee นะครับ เห็นไหมเนี่ย สามสิบ บาทแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูสุดท้ายเอาแบบของตัวแรงบ้างขอแบบค่าคอมแบบหลายสิบบาทหรือถึงหลักร้อยก็แล้วกัน จริงๆ เหล่านี้เราสามารถถ่ายรูปแล้วก็เอาลงได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ย มันต้อง fight นิดนึง ถ้าเป็นแบรนด์ชาร์ปแบรนด์อะไรพวกนี้ต้อง fight นิดนึงนะครับ บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยไม่อยากปล่อยค่าคอม แต่ถ้าคุณหาเจอปุ๊บเนี่ยสบายเลยนะครับ เอาเป็นว่าอ่ะ สินค้าสามัญประจำบ้านแล้วกันนะครับเทนเตอร์นะครับทิชชู่สำหรับทำความสะอาดในครัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีโอกาสได้ค่าคอมไหมนะครับ ทุกบ้านมีทิชชู่อยู่แล้วนะครับ คุณแค่ต้องถ่ายลงแล้วก็โปรโมทแล้วก็ให้มันมีพื้นที่คลิปวิดีโอของคุณใน Shopee ให้เยอะๆนะครับ มันจะทำให้ของคุณเนี่ยมีโอกาสนะครับ ที่จะรับค่าคอมได้นี่กดถ่ายนะ เหมือนเดิมเลยทุกคนเทคนิคเดิมเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้ค่าคอมเท่าไหร่อ่ะเข้ามาดู เห็นไหมเราเลือกก่อนเลยว่าอันไหนเนี่ยยอดขายดีนะครับ เลือกเน้นเป็นยอดขายดีก่อนนะครับ โอเค อันนี้ยอดขายดีสุดนะครับ คะแนนห้าดาวกดเข้าไป ตัวเดียวกันไหมเอ่ย ตัวเดียวกันเลยเห็นไหม paper เหมือนกันเป๊ะนะครับ กดแชร์ดูซิได้ค่าคอมไหม ได้และค่าคอม สิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดจุดหกสี่ บาท เห็นไหม นี่คือวิธีการที่เราจะหาสิ่งใกล้ตัวของเรานะครับ และมาหาโอกาสทำเงินจากมันนี่แหละ มันคล้ายๆกับที่เขาบอกว่าเป็นการหาเงินจับเงินจากอากาศ นี่คือเทคนิคนี้เลย แล้วก็ผมเนี่ยมีคอร์สนะครับที่สอนแบบจับมือทำละเอียดมาก แต่ประเด็นก็คือคุณจะต้องบินมาเรียนกับผมที่หาดใหญ่นะครับ เพราะว่าคอร์สนี้เป็นคอร์ส private จับมือทำสอนสดจี้ทีละจุดเลย เหมือนผมสอนเมื่อเช้า ผมสอนให้
ซันใช้ประจำเลย
ลูกค้านะครับที่เรียนกับผมเนี่ย
ซันใช้ประจำเลยเพราะว่า
ทำคลิปเป็นทำคลิปเสร็จปุ๊บลงคลิป
ของตัวเองที่บ้าน
ของเขานะ ได้ยอดเลยภายในไม่ถึงชั่วโมง มีคนกดซื้อได้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเขาลงใน Facebook ด้วยผมเนี่ยสอนปักทั้ง Shopee วิดีโอแล้วก็สอนปัก Facebook ด้วย แล้วก็ถ้าคุณมีตะกร้าของ ไอ จี ผมก็สอนปัก ไอ จี ด้วย ซึ่งคุณมา คอร์สเดียวเนี่ยคุณได้ไปถึง สาม แพลตฟอร์มนะครับ ก็คือ Shopee Facebook แล้วก็ ไอ จี เลยนะครับ ถ้าเกิดมือถือของคุณได้รับอนุญาตในการปักตะกร้านะครับผม แต่ผมก็จะสอนให้ด้วยนะ ถ้าเป็น Facebook Reel นะนะครับ ใครที่อยากเรียนกับผมนะ เรียนสอนสดจับมือทำนะครับ มีอยู่ สอง แบบ แบบแรกก็คือตัวต่อตัวเลยมาเลยครับ บินมาหาดใหญ่ตัวต่อตัวเรียน private เลือกวันมาได้เลย อีกแบบหนึ่งก็คือมาแบบกลุ่มก็ได้ครับ รวมตัวกันมานะครับผมสัก สาม คน ห้า คน หรือว่าให้เราไปสอนถึงที่ก็ได้ถ้าเป็นแบบกลุ่มนะ แต่ถ้าเกิดขอตัวต่อตัวขอให้มาเรียนกับผมนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบกลุ่มนะ เดี๋ยวเราบินไปสอนให้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาถัวเฉลี่ยกัน ถ้าอยากเรียนนะครับ เอาแบบตรงๆเลยตรงจุดนะครับ เรียนจบเรียนจบเสร็จเสร็จปุ๊บนะครับมีการบ้านให้ทำมีโอกาสที่จะสร้างเงินได้หลักหมื่นหลักหมื่นหลักแสนนะครับแนะนำให้ทักมาเลยว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนสอนนะถ้าทักมาตอนนี้นะทุกคนนะภายในเดือนนี้เลยนะครับเร็วๆนี้เลยนะเดี๋ยวผมให้แอดมินเนี่ยตอบอย่างไวเลยนะครับนะทุกสิ่งในบ้านนะครับมีโอกาสสร้างเงินทั้งหมดนะอยู่ที่ว่าคุณจะคว้ามันหรือเปล่านะครับผม